มันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องถ่ายเองใช่ไหมเต โอ้ยหนักมาก ตอนนี้เราก็ ออกมาจากคาบชุมนุม แล้วคณิตศิลป์แล้ว แต่เราไม่ได้บอกครู ซึ่งครูอยู่ตรงนู้น เราไม่ได้บอกว่าเรามาแล้ว
โบนัส เขาขอคุยกับโบนัส
โอ้ย นี่ เราจะมาดูอาคารทับทิมสยามอีกครั้งหนึ่งอะไร ฮะ
ไอเบลยอม
ไม่รู้บอกไปทำไม ฮะ
กูมองไม่ได้เพราะกูมีตา กูเห็นแล้ว
นี่นะ
กูร้องไห้มาประมาณ
ก็จะเป็นอย่างนี้เลย
กูร้องป.6เนี่ยกูไม่เคยร้อง
นี่ถ่ายให้อีกครั้ง ซะส่วนใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นห้องพยาบาลเก่า ซึ่งเราเคยบอกไปแล้ว อันนั้นก็จะเป็นอาคารสโรชา ซึ่งคล้ายๆอาคารทับทิมสยาม ที่เราเพิ่งเปิดให้เมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นอาคารพรางชมพู
จำกูได้เปล่าจำได้ไหม
จำอะไรอีกแล้ว
จำกูได้ไหม
ทำไมเราต้องจำ
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันไง
ไม่รู้จัก
ครูเมย์สวัสดีค่ะ ทำไมรู้จักครู
ก็ยังไม่ได้นับเลยว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า นี่นะทุกคน นี่จะเป็นอาคารค่ะ อะไร
ไม่มีอะไร
ทำไม นี่ก็จะเป็น
ตัดต่อครับตัดต่อ
นี่ก็จะเป็นการทอดผ้าป่า
ใช่
แต่ไม่รู้ว่ามันจะสุกหรือจะไหม้
ทอดผ้าป่าจะสุกหรือจะไหม้ ไปรีวิวสนามเปตองด้วย
โอเค นี่ก็จะเป็นอาคารสโรชา แล้วก็จะเป็นพระพุทธรูป
ค่ะ
นี่พระพุทธรูป ใครที่เป็นศิษย์เก่า ใครที่เป็น อย่าเพิ่งพูดแทรกนี่ ใครที่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้ ก็มาดูโรงเรียนนี้ได้ เอ้ย มาดูคลิปนี้ได้
รีวิวสนามเปตอง
เผื่อใคร แบบลืมไปแล้ว เผื่อใครคิดถึงก็มาดูได้ว่าเขาอยู่กันเป็นยังไง แต่อาคารป.6 เราไม่ใช้แล้วนะ ที่เราออกมาไม่ใช่ป.5 นะ
กูว่ากูได้แทงนิดหน่อยแถววันนี้
นี่สนามเบตงอันนี้ก็จะเป็นศาลา ตรงนู้นเรารู้แล้วว่าเป็นศาลาชื่ออะไรแต่เราลืม ตรงนี้ก็เป็นศาลา
ศาลาเหมือนกันเนาะ
อะไรวะ
จุดพักพิง
ศาลาพระปกครองชื่อว่า
อันนี้อาคารอรพิน
อาคารอรพิน
อยากหาความ
ใครที่เป็นศิษย์เก่าก็จะได้มาเรียนตรงนี้ เพราะว่าเขาใช้ แต่ว่าเขาไม่ใช้อาคารนี้แล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ใช้ นักเรียนน้อยเกินหรือเปล่า ที่จะมาอยู่ตรงนี้
ไออาคารมันจะพุพังบ่เร็ว
ฮะ
อาคารจะพังเร็ว
การจะพูดพังมีเลย ทำไมอ่ะ
รู้ว่าพังโง่ซ้ำนี่
ฮะ
เอออาคารจะพังแล้วมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
ใช่หรอ
อาคารไม่ดัง
ทำไมมันเหมือนมันยังดูใหม่ๆอยู่เลย
ขนาดไอ้
เขามีคราบอะไรอย่างเงี้ย อะไร
อันนี้ก็คือศาลาใหม่ของโรงเรียนเรา
ซึ่งเขาสร้างมานานแล้วก่อนที่ผอ.จะเกษียณแต่ตอนนี้ผอ.ก็ยังไม่เกษียณ
สร้างได้มาเป็นเดือนแล้ว
โอ้ย
อุ้ยครบ1 ปีแล้ว ศาลาครบ1 ปีแล้ว
ทำไมวะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงกลองแสดงว่าเขากำลังซ้อมอยู่ โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย